หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอนพิชิตดั๊กกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ 8 จ่าแซมหมดปัญญาทักท้วงอะไรอีกต่อไปเลยต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของมันระหว่างมงกับมง มงหว่างซาล้มตัวลงแล้วค่อยๆคลานต่ำมุ่งหน้าไปทางทิศนั้นอย่างแคล่วคล่องและใจเย็นไม่มีการปริปากคำพูดใดๆทั้งสิ้นตอนที่คลานผ่านเพื่อนที่หมอบอยู่กระทั่งร่างนั้นหายไปในความมืด แล้วกับระเบิดล่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็รู้ครับ เว่ยฟงกูว่ามึงคิดผิดว่ะไอ้พวกนั้นมันตายหมดแล้วแล้วมึงจะไปห่วงมันทำไมน่าเตรียมรับมือมันถ้ามันบุกเข้ามาตอนนี้เราเหลือคนสักกี่คนที่จะรับมือมันไม่เป็นไร Sergeant เชียสมึงพูดอะไรของมึงวะโถ Sergeant สู้ไม่ได้ก็หนีสิส้นตีนเนี่ยพวกมึงจ่าแซมด่าด้วยเสียงค่อนข้างดังแล้วเดินย้อนกลับไปทางด้านที่เดินจากมา กระทั่งพบกับเพื่อนอเมริกันสองคนนั้น ใช่มันไหม Sergeant โรบินเป็นคนถามขึ้นขณะหมอบราบอยู่ที่เดิมนั้นคำถามของเขาหมายถึงดั๊กกงที่พวกเขากำลังตามหามันอยู่นั่นเอง น่าจะใช่วะจ่าแซมตอบแบ่งรับแบ่งสู้งั้นเราก็รายงานให้บก.ทราบเลยสิมันอยู่ที่นี่งานเราได้จบสักทีเดี๋ยวก่อนรอดูเหตุการณ์อีกนิดเถอะวะให้มันแน่ใจกว่านี้ก่อนขืนรายงานไปแล้วเกิดไม่ใช่ขึ้นมาบก.เล่นงานแย่เลย Sergeant จะรออะไรอีกตอนนี้ม้งคนหนึ่งมันออกไปดูพวกมันถ้ามันรอดกลับมาเราอาจรู้อะไรเพิ่มขึ้นก็ได้แล้วถ้ามันไม่รอดกลับมาก็ต้องหาวิธีอื่นต่อไปสิวะถ้างั้นก็ตามใจ Sergeant โรบินพูดด้วยหางเสียงที่ฟังค่อนข้างยากก่อนที่จะเงียบไปแล้วเสียงที่ทุกคนไม่อยากได้ยินก็ดังเข้ามาอีก อ๋อ เสียงไอ้วางซานั่นเองรับรองไม่ผิดแน่เชื่อว่ามันคงไม่แปลกไปจากเพื่อนของมันมากนักเพราะเสียงร้องเสียงดิ้นตีแปลงมันเหมือนเหมือนกัน ชิบหายแล้วสิกี่คนแล้ววะแจ็ค6 คนว่ะโรบินเป็นคนถามขึ้นท่ามกลางเสียงคนดิ้นอย่างรุนแรงก่อนจะสิ้นใจยังไม่รู้อยู่อีกว่าพวกนั้นไปกระทบกับอะไรเข้า เราไปที่นั่นดีกว่าไปจ่าแซมออกคำสั่งให้สองคนนั้นตามไปบ้างขณะที่ตนเองชาร์จออกไปก่อน ว่าไงเว้ยฟงเอาไงแน่ครับ Sergeant คราวนี้หัวหน้ามงพูดน้อยลงเพราะเริ่มประจักษ์ในบางสิ่งบางอย่างแล้วหวังสาว่าแน่คนหนึ่งในเรื่องการปฏิบัติการในความมืดแต่ทำไมคราวนี้มันต้องมาพลาดก่อนที่มันจะออกไปนั้นมันก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าพื้นที่นั้นมีอะไรที่มันต้องระมัดระวังตัวของมันเป็นอย่างดีแต่มันก็ยังพลาดนี่แสดงว่าศัตรูที่รออยู่ข้างนอกต้องมีฝีมือเหนือชั้นกว่ามันมาก เหลือคนกี่คนมึงอะเว่ยฟงไม่ตอบแต่ถ้าได้เห็นในความมืดนั้นคงเห็นรอยยิ้มที่สุดจะฝืนปรากฏขึ้นบนใบหน้าและสิ่งที่ปรากฏออกมาจากแววตาของมันก็คือความหวาดกลัวนั่นเอง โตนเถอะ Sergeant เว่ยฟงชวนหนีทั้งนี้เพื่อไปให้พ้นก่อนที่จะถูกบุกถึงตัวเรื่องแบบนี้พวกทหารลาวถนัด เชี่ยมึงจะหนีทั้งนั้นที่ยังไม่ได้ยิงสักนัดน่ะเหรอเราจะไปยิงอะไรล่ะ Sergeant มองเห็นตัวมันสักคนเมื่อไหร่ จ่าแซมหัวเราะเยาะในความคิดของม้งคนนั้นก่อนจะถามความเห็นอีก ตอนนี้มึงว่ายังมีคนอยู่ข้างนอกรอดอยู่อีกไหมไม่มีแล้วล่ะครับจ่าแซมตัดสินใจทันทีเมื่อเว่ยฟงยืนยันออกมาอีกคนพวกเรายิง สั่งการด้วยเสียงไม่ดังนักกับแถวตั้งรับที่แต่ละคนอยู่ห่างกันแค่ 10-15 เมตรนั้น M16 ที่พร้อมมานานได้โอกาสปล่อยกระสุนออกไปทันทีโดยไม่มีจุดใดทั้งสิ้นเป็นเป้าหมายประกายไฟจากปากลำกล้องส่องวูบวาบจนมองเห็นได้ทั่วทั้งป่านั่นเป็นการบอกตำแหน่งที่อยู่ของตนเองอย่างแจ้งชัดที่สุดเสียงเปลือกไม้กิ่งไม้เสียงดินเสียงหินที่ถูกกระสุนกระทบหล่นลงพื้นดังกล่าวไปหมดพวกลาดตระเวนยิงอย่างบ้าระห่ำเหมือนคนอัดอั้นมานานการได้ปล่อยกระสุนออกไปบ้างช่วยให้ความเครียดได้คลายลงอย่างประหลาด กระสุนแมกกาซีนแรกหมดไปเจ้าของจัดการเปลี่ยนใหม่ด้วยความรวดเร็วแล้วจัดการลั่นไกต่อไปอีกคราวนั้นดูเหมือนแต่ละคนยิงกระสุนออกไปไม่ต่ำกว่าคนละ3แม็กกระทั่งสะใจเสียงปืนจึงซาลงแล้วก็เงียบสนิท ความเงียบก็คือความเงียบอย่างชนิดที่สิ้นเสียงปืนทุกอย่างแล้วก็สิ้นสุดไปด้วยเสียงป่าทั้งป่าที่เงียบจนแม้กระทั่งหลายคนพยายามเงี่ยหูฟังเสียงคนร้องแต่ก็ยังไม่ได้ยินเพราะนั่นมันหมายถึงผลของการยิงแต่จนแล้วจนรอดก็มีแต่ความเงียบที่คิดว่าแม้แต่เสียงมดเดินก็คงจะได้ยิน พวกเราใจเย็นคอยฟังเสียงมันก่อนแล้วค่อยยิงโรบินสั่งเตือนด้วยความตั้งใจบ้างทุกคนทำตามด้วยการวางตัวเงียบที่สุดประสาทหูเปิดเต็มที่พร้อมรับเสียงที่อาจจะแปลกปลอมที่เข้ามานานนับได้หลายนาทีที่ตกอยู่ในความเงียบอย่างนั้นพวกลาดตระเวนไม่รู้ตัวหรอกว่าตนกำลังเล่นเกมจิตวิทยากับศัตรูที่เหนือชั้นกว่าภายนอกวงล้อมนั้น และแล้วก็มีเสียงกิ่งไม้ดังขึ้น M16 จำนวน3กระบอกที่ได้ยินเสียงเหมือนกันก็รัวกระสุนเข้าใส่ทันทีครั้นสิ้นเสียงปืนความเงียบก็กลับเข้ามาอีกครั้ง เสียงกิ่งไม้ดังขึ้นอีก M16 จำนวน3กระบอกเท่ากันจากอีกด้านหนึ่งของแนวตั้งรับของพวกลาดตระเวนระดมเข้าใส่อย่างหูดับตับไหม้ชนิดที่เรียกได้ว่าทุกกระบอกต้องยิงแบบแข่งกับเวลาเพราะเชื่อว่านั่นเป็นเสียงของคนที่กำลังเคลื่อนที่ดังนั้นปืนทุกกระบอกจึงต้องยิงออกไปอย่างไม่อั้นกระสุนทั้งนี้เพื่อต้องการปริมาณที่มากพอสำหรับการสกัดกั้นเป้าหมายเคลื่อนที่ สิ้นเสียงปืนแล้วเหตุการณ์ก็วนกลับเข้ารูปเดิมคือไม่มีแม้แต่เสียงแมลงบินให้ได้ยิน คนจำนวน6คนในแนวพวกลาดตระเวนที่วางอยู่นั้นต่างมีต้นไม้ใหญ่เป็นที่กำบังจากการวางกำลังเป็นครั้งแรกเป็นวงรอบที่สามารถป้องกันได้รอบตัวมาถึงตอนนี้แนววางตัวนั้นเป็นรูปหน้ากระดานที่สามารถรับหรือป้องกันตัวเองได้เพียงด้านเดียวไม่รู้เหมือนกันว่าจ่าแซมแกคิดอย่างไรบ้างในตอนนี้ เสียงกิ่งไม้หักดังมาอีก M16 ทางด้านขวาที่ม้ง3คนประจำอยู่ปล่อยกระสุนออกไปทันทีกระบอกละ20นัดหมดแม็กพอดีกระสุนเหล่านั้นไม่ได้กระจายออกไปจากจุดที่เกิดเสียงนั้นเลยเชื่อว่ากิ่งไม้กิ่งนั้นคงแหลกเหลวไปแล้ว นั่นเป็นเพียงกิ่งไม้แล้วถ้ามันเป็นร่างของคนก็คงไม่แตกต่างกันแต่ทุกคนก็ต้องแปลกใจที่ระยะเพียง 50-60 เมตรเพียงเท่านี้ทำไมไม่มีเสียงร้องของเป้าหมายนั้นเลยทั้งๆที่มั่นใจ 100% ว่ายิงไม่พลาดหรือเป้าหมายนั้นไม่มีชีวิตไม่มีร่างกายหรือมันคือปีศาจที่อยู่ยงคงกระพัน โรบินสังเกตอะไรไหมอะไรครับ Sergeant ก็ที่พวกเรายิงออกไปทำไมไม่โดนมันเลยวะ ครับ Sergeant ผมก็ว่ามันไม่น่าพลาดเลยนะไม่พลาดหรอกโรบินไอ้ที่มึงยิงอะถูกเป้าหมายแล้วแต่มันไม่ใช่คนเว้ย อะไรของมึงแจ็คจ่าแซมถามขึ้นด้วยความสงสัยจนต้องคลานไปหาคนที่พูด นั่นมันกิ่งไม้ก้อนหินก้อนดินที่มันหลอกให้เรายิงต่างหากโอเค I see เชียสไอ้พวกนี้เจ็บจริงๆให้ตายเสียเอาจ่าแซมถึงกับตบหน้าผากตัวเองเมื่อแจ็คเป็นคนไขข้อข้องใจนั้นให้เสียงกิ่งไม้ดังมาอีกอย่ายิงจ่าแซมซึ่งความจริงแล้วถึงไม่สั่งอเมริกันทั้งสองคนที่อยู่ทางด้านนั้นก็ไม่ยิงอยู่แล้วตะโกนขึ้นมา Sergeant ทำไมไม่ยิงโถ่ไอ้เว่ยฟงไอ้มงเอ้ยก็นั่นมันหลอกมึงมึงยังไม่รู้อีกเหรอวะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงที่จ่าแซมด่าไปนั้นจะเข้าหูพวกศัตรูที่อยู่ด้านนอกหรือไม่เพราะความหมั่นไส้มันมาตั้งแต่ตอนกลางวันแกเลยด่ามันแรงไปเสียงกิ่งไม้ดังทางด้านมงสามคนนั้นอีก ยิงไปสิควายบ้าจ่าแซมด่าอีกเพราะคราวนี้มันไม่ยอมยิงเกมนี้กว่าพวกลาดตระเวนจะรู้ตัวก็เกือบสายเสียแล้วเมื่อแนววางตัวของพวกนั้นอยู่ในสายตาของศัตรูอย่างพร้อมมูล โรบิน M26 สิวะ แจ็คเสนอแนวความคิดออกมาเหมือนเพิ่งนึกได้เท่านั้นเองที่คนทั้งหกต่างก็ดึงของตัวเองออกมาเว่ยฟงคงจะย่ามใจหรือจะแค้นใจก็ไม่รู้มันลุกขึ้นยืนจากท่านอนหญิงเตรียมขว้างระเบิดสังหารเต็มที่ จำนวน5ลูกเว้นของจ่าแซมที่ไม่ได้ขว้างออกไปโดยไม่รู้เหตุผลประกายไฟวาบตามจุดที่มันระเบิดสะเก็ดเล็กสะเก็ดน้อยที่กระจายตัวออกไปตัดกิ่งไม้ที่ไม่แข็งไม่ใหญ่นักจนหล่นร่วงพื้นพลูเศษดินเศษหินลอยไปบนอากาศกับควันสีดำสนิทแล้วร่วงหล่นลงมาอำนาจระเบิดขนาดนั้นถ้าเป็นคนคงไม่เหลือแต่นั่นมันเป็นต้นไม้การระเบิดคราวนั้นจึงไม่ได้ผลอะไร เสียงกิ่งไม้ก้อนหินยังดังอยู่อีก มันดังอยู่ที่เก่าวะแจ็คก็มันขว้างจากที่เก่านี่ว่ะแล้วมึงให้มันไปดังที่ไหนวะมันดังอยู่สองที่แสดงว่าคนของมันมีแค่สองคนสิวะโถ่ไอ้โรบินไอ้โง่เอ้ยสองคนหาเหวอะไรถ้ามันมีสองคนมันจะสังหารคนที่ออกมาตอนแรกสี่คนได้ไงวะมันต้องมีมากกว่าสี่คนเว้ยอ้าวถ้ามันมีมากกว่าสี่คนแล้วทำไมมันขว้างกิ่งไม้ออกมาทีละสองจุดนี่แหละคือปัญหาชิงรางวัลล่ะมึงคิดได้มึงก็รอดมึงคิดไม่ได้มึงก็ตาย เอ้าไอ้แจ็คนี่มันเรื่องขนาดนั้นเลยเหรอวะเออสิวะนี่แหละเกมมึงเข้าใจยัง คำพูดถามตอบของแจ็คกับโรบินที่จ่าแซมได้ยินรู้สึกเห็นด้วยกับเหตุผลทุกอย่างว่าเป็นไปตามที่ทั้งสองคนนั้นพูดปัญหาที่ว่าคนของมันไปไหนกันหมดในตอนนี้ทำไมจึงเหลือแค่สองคนสองเสียงและแล้วแจ็คก็คิดขึ้นมาได้ Sergeant ด้านหลังโอเคดีมากแจ็คที่คิดออกเฮ้ยพวกเราระวังด้านหลังเว้ยแยกกันพวกเราวางตัวรอบพื้นที่อีกครั้งบีบวงให้มันเล็กเข้ามาหน่อยไป จ่าแซมสั่งการทันทีซึ่งในตอนนั้นไม่มีใครที่จะมาทะเลาะหรือถกเถียงอะไรกับใครอีกแล้วทุกคนต่างชาร์จเร็วออกจากที่เข้าประจำจุดใหม่ทันทีระยะที่ห่างกันประมาณ10 เมตรในป่าโปร่งนั้นทำให้ทุกคนต่างก็มองเห็นกันในเงารำไรรำไรแจ็คได้ยินได้เห็นอะไรหรือเปล่าวะยังไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรเลยครับ Sergeant ระวังหน่อยก็แล้วกัน Sergeant จำที่ผู้กองบอกได้หรือเปล่าว่าไอ้พวกดั๊กกงมันเก่งเรื่องฝ่าแนวดงกับระเบิดอ่ะมันสามารถเข้ามาเปลี่ยนทิศทางเคโมได้โดยไม่มีเสียงเคลื่อนที่เลยนะ จริงด้วยกูลืมสนิทเลยเฮ้ยบอกพวกเราต่อไปด้วยแล้วกันคำเตือนนั้นได้รับการสื่อต่อทันทีภาพของดั๊กกงที่เคยมโนนึกไว้ในความรู้สึกที่บรรจงออกมาจากปากของคนที่บอกเล่าถึงขีดความสามารถของมันเริ่มปรากฏในความรู้สึกของพวกลาดตระเวนแล้วเท่ากับความหวาดกลัวแบบไม่ยับยั้งหรืออดกลั้นที่พวกม้งแสดงออกมา เวยฟงคลานเข้ามาหาจ่าแซมเหมือนต้องการปรึกษาอะไรบางอย่าง Sergeant ดั๊กกงแน่เลยครับเราหนีกันเถอะ